วันนี้ หลายคนก็จะได้กลับบ้านแล้ว หลายคนก็คงจะ รอวันนี้แหละนะ วันที่เราจะได้ กลับบ้าน มาอยู่วัดมาหลายวันแล้ว แต่ก็ให้เราตระหนักนะบ้านที่รอเราอยู่ เป็นบ้านที่ก่อด้วยอิฐ ทำด้วยปูน มันเป็นบ้านของกายเท่านั้นนะ อิฐปูนกำแพงหลังคา ของบ้านเรานะที่รอเราอยู่เนี่ย มันช่วย ปกป้องนะร่างกายให้ พ้นจากแดดจากฝน นะจากลมพายุ แต่ว่า เราก็อย่าลืมนะ บ้านของใจด้วย บ้านที่รอเราอยู่เนี่ยมันเพียงแต่ ปกป้องรักษากายเราเท่านั้น แต่มันยังรักษาใจของเราไม่ได้ มันให้ความ สุขสบายทางกาย พอติดแอร์ติดพัดลม นะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย แต่มันยังให้ความ สุขทางใจ นะไม่ได้เต็มที่ บางที อาจจะทำให้เกิดความทุกข์ทางใจด้วยซ้ำ เพราะว่า วิตกกังวล ว่าบ้านนี้นะยังผ่อนไม่เสร็จ หรือว่าหลังคารั่ว กังวลนะ บางทีก็ รู้สึกว่าบ้านเรา มันไม่สวยมันไม่ งดงามเท่ากับ ของพี่น้อง หรือของเพื่อนบ้าน ไอ้บ้านทางกายเนี่ยมันยัง ไม่สามารถจะ ให้ความสุขใจกับเราได้อาจจะให้ความสะดวกสบายทางกาย ได้มากมายก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มีบ้านทางกายรออยู่ ก็อย่าลืมบ้านของใจด้วย ถามตัวเองว่าเอ้ยเรามีบ้านของใจหรือยัง บ้านของใจเนี่ยนะถ้ามีแล้วนี่ประเสริฐมากเลยนะ เพราะว่า จะตามเราไปทุกแห่งเลย ไอ้บ้านของกายเนี่ยมันก็ ไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายตามเราไปได้ บางคนก็คิดถึงบ้านเนี่ยไอ้ความคิดถึงบ้านเกิดขึ้นเพราะว่า มันเป็นบ้านที่ สร้างด้วยอิฐสร้างด้วยปูนนะ มันอยู่กับที่ ไม่สามารถจะตามไปคุ้มครอง ให้ความสุขกับเราได้นะ มีหนำซ้ำในบ้านของกายเนี่ยนะ วันดีคืนดีก็อาจจะมีคนยึดไปก็ได้ อาจจะกลายเป็นของคนอื่นไปก็ได้ ตกเป็นของธนาคารบ้าง หรือมิฉะนั้นก็ ตกเป็นของคนอื่นนะที่เขา คดโกง แต่บ้านของใจเนี่ยนะมันไม่มีใครเอาไปได้นะ ถ้ามีแล้วนะ ถ้าพบแล้วนี่ มันไม่มีใครเอาไปได้ แถมยังจะตามเราไปทุกที่มาวัดนะก็รู้สึกอบอุ่น เข้าป่าก็ยังอบอุ่น ไปต่างประเทศ ก็ไม่รู้สึกว้าเหว ไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย ก็ยังรู้สึกอบอุ่น บ้านของใจเนี่ยสำคัญมาก แต่คนไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่ เรามานี่คงจะเห็นความสำคัญนะ บ้านของใจเนี่ย ที่จริงเราทุกคนก็มีอยู่แล้วนะ กายนี่แหละนะมัน เป็นบ้านของใจนะ ที่เรา ไม่เคยรู้จัก แต่มาปฏิบัติที่นี่ ก็คงจะเห็นแล้วนะว่ามันเป็นบ้านของใจได้นะ มันเป็นบ้านที่ อยู่กับเราตลอดเวลา ทำกายให้เป็นบ้านของใจนะ ใจเราจะได้ไม่ระหกระเหิน บางครั้งใจของเราเนี่ยมันก็ เหมือนกับ คนเร่ร่อนคนไร้บ้าน คนไร้บ้านนี่น่าสงสารนะ เรียกว่า กระเซาะกระเซิงไป ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ไม่มีความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็เหมือนกับว่า อยู่ในความเสี่ยงอันตรายตลอดเวลา ใจของเราเนี่ย เป็นอย่างนั้นซะเยอะนะ ไร้บ้าน นะ ใหม่ๆก็คล้ายๆกับเด็กใจแตกนะ คือชอบท่องเที่ยว เด็กใจแตกนี่ไม่อยากอยู่บ้านนะ ทีแรกก็สนุกดีใจนะได้ออกไปเที่ยวนอกบ้าน ทีแรกมันก็เพลินนะ แต่ว่าสุดท้ายมันไม่ใช่เที่ยวแล้วนะ มันกลายเป็นกระเซาะกระเซิง ไม่รู้ว่าจะ หาที่พักพิงอย่างไร มันเที่ยวไปไหนนะก็เที่ยวไป ท่องไปในอดีต ทีแรกก็อาจจะท่องไป ยังเหตุการณ์ที่ เป็นความสุขให้ความสุข สนุกสนาน รื่นเริง แต่เผลอแป๊บเดียวมัน พลัดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ เจ็บปวด ที่เราต้องพลัดพรากสูญเสีย นะถูกโกง ถูกทรยศ ถูกต่อว่าด่าทอ หรือเหตุการณ์ที่ เราทำความผิดพลาดบางอย่างกับผู้มีพระคุณ บุพการี ก็เลยเกิดความโกรธความเศร้าโศก เกิดความเสียใจเกิดความรู้สึกผิด แล้วก็จมหลงอยู่ในอารมณ์นั้นแหละ ไม่สามารถจะกลับมา อย่างที่ที่อบอุ่นปลอดภัยมั่นคงได้ แต่ถ้าเรานะ รู้แน่แก่ใจว่า มีบ้านของใจนะ ไปยังไงเนี่ยมันก็กลับมา แล้วถ้าหากว่าฝึกให้ ใจเนี่ยนะคุ้นชินกับบ้านเนี่ย บ้านของกาย นะไม่ว่า ตัวอยู่ไหนนะใจก็อยู่ตรงนั้นแหละ จะรู้สึกอบอุ่นจะรู้สึก ปลอดภัยจะรู้สึกมั่นคง ในภาวะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเพราะมีความรู้สึกตัว เมื่อใดก็ตามที่ใจเรามาอยู่กับกายนะ มันจะเกิดความรู้ตัวทั่วพร้อมเกิดความโปร่งความเบา อย่างที่เราฝึกมานะ 6-7 วันเนี่ยก็ฝึกเพื่อให้ ใจมาอยู่กับกาย เวลากายทำอะไร นะใจก็รับรู้ว่าอ๋อ กำลังยกมือนะกำลังเดินจงกรมนะกำลังถูฟันนะ กำลังอาบน้ำนะ มันเกิดความรู้สึกตัวในขณะที่ทำกิจต่างๆอันนี้เรียกว่าใจเนี่ยมันมาอยู่กับกาย อันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราเอากายมาเป็นบ้านของใจ แล้วถ้าใจอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยนะ อย่างต่อเนื่องนะไม่เป็นเด็กใจแตกนะ ก็จะจิตใจก็จะเบานะ ไอ้ความเศร้าความโศกความอาลัยอาวรณ์ ความโกรธ นะความพยาบาท ความรู้สึกผิดเนี่ยมัน ก็จะมา รบกวนนะจิตใจไม่ได้ บางทีมันล่อนะมันมาล่อมาหยอกมาหลอกนะ มันมาล่อมาหลอก ถ้าคนเราก็ ถ้าไม่มั่นคงในบ้านของตัวเองนะ ถ้าใจมันไม่อยู่กับกายนะ มันก็จะ หลงเชื่อนะ โจรเข้าหาความเศร้าโจรเข้าหาความโศกความ โกรธความอะไรอาวรณ์ ทั้งที่มันไม่น่าจะโจรเข้าหาเลยนะ แต่ใจนี่มันก็อดไม่ได้ที่จะโดดเข้าไป เพราะว่าลืมตัวเพราะเผลอหรือว่าเพราะหลงก็ตาม ความเจ็บความปวดก็เหมือนกันนะ ไม่มีใครชอบนะความเจ็บความปวดหรือแม้แต่ความเมื่อย แต่พอเกิดขึ้นทีไรนะ ใจมันก็โจรเข้าไปหา ทั้งที่มันแค่ปวดกาย คล้ายๆกับว่า มันมาล่อมาหลอกนะ อยู่หน้าบ้านนะไอ้ความปวดนะ มาล่อมาหลอก ไอ้ใจมันก็ เผลอนะโดดเข้าไปในความปวด แทนที่จะปวดแต่กายมันก็เลยปวดใจด้วย นี่เพราะความหลงเพราะว่าการที่ไม่มั่นคงนะ อยู่ในบ้าน ของใจ เวลาเจ็บเราปวดนี่นะมันปวดที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกตัว เราก็จะแค่เห็นความปวดเกิดขึ้นนะมันไม่เข้าไปในความปวด อันนี้เพราะว่า ใจนี่มันมีหลักนะ มันมีหลักยึดนะหลักยึดก็คือกายนั่นแหละ บางคนก็ใช้ลมหายใจ นะเป็นเครื่อง เป็นหลักยึดของใจ ใจมันอยู่กับลมหายใจมันก็ไม่โดดเข้าไป จดจ่อ ปักตรึงอยู่กับความปวดที่ท้อง หรือว่าที่แขนที่ขา หรือบางคนก็ใช้นะ ความรู้สึกตัวรู้สึกตัวเมื่อ คลึงนิ้วนะพลิกมือไปพลิกมือมา หรือว่ายกมือเนี่ย ใจมันอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะเป็นหลักยึดนะ มันก็ไม่โจรเข้าไปจมปลักหรือว่าจดปักตรึงอยู่กับความเจ็บความปวด กายปวดก็ปวดไปนะท้องปวดก็ปวดไปนะแต่ว่าใจเป็นปกติเพราะว่า มีหลักมียึดหรือพูดอีกอย่างนึงคือมีบ้านนะมันอยู่ในบ้านมันไม่ออกมา เพ่นพ่านนะไม่หลงเชื่อ ไอ้ความปวดที่มา เย้ามายวนนะมาชวน นั่นแหละมาชวนให้ใจทุกข์ มันไม่มีอะไรไม่มีใครนี่ที่จะทำให้มาบังคับใจให้ทุกข์ได้นะ ลองพิจารณาดูดีไม่มีอะไรไม่มีใครที่มาบังคับใจให้เป็นทุกข์ได้ นะมันมีแต่มาชวน นะมาหลอก นะ มาเชิญ ให้เราเป็นทุกข์ให้เราไม่พอใจให้เราโกรธ ไม่ว่าจะเป็นคำด่า ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บความปวดที่กาย ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศคำต่อว่าด่าทอของผู้คนอันนี้มัน ไม่สามารถบังคับยัดเยียดให้เราทุกข์ได้ มันมีแต่มาชวนให้เราโกรธให้เราโมโห ให้เราทุรนทุราย แต่ถ้าเราไม่รับคำชวนไม่รับคำเชิญ นะ ไม่หลงเชื่อ คำการหลอกการล่อของมันนะ มันมาชวนอยู่หน้าบ้านเราก็ไม่ออกจากบ้านยังอยู่ในบ้านอยู่ ก็คือยังอยู่กับกาย จะทุกข์ได้ยังไง ขณะที่เขาต่อว่าด่าทอเราใจเรามาอยู่กับลมหายใจบางใจเรามาอยู่ กับกาย พลิกมือไปพลิกมือมา มันใจจะทุกข์ได้ยังไงนะ เสียงด่าที่มากระทบหูนะ เพราะว่าใจไม่ไปผสมโรงใจไม่ ยอมออกไป ให้เขาหลอกให้เขาล่อให้เขาทำร้าย พยายามหาบ้านนะพยายามชวนนะ ให้ใจเนี่ยกลับมาอยู่บ้านพอใจในการอยู่บ้านนะอยู่กับกาย ที่จริงบ้านจริงๆเนี่ยคือปัจจุบันขณะนะ ปัจจุบันขณะ บางครั้งเราก็อาจจะ มีอะไรให้ต้องทำนะมีงานต้องทำ กวาดบ้านถูพื้นล้างจานหรือว่าคิดงานคิดการ อันนี้ก็เรียกว่า ถ้าเป็นงานที่เรากำลังทำนะ เป็นงานที่เราสมควรทำต้องทำเนี่ยมันก็เรียกเป็นปัจจุบันได้ เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันนะใจก็จะ ปลอดภัยนะ เป็นสุขสงบเย็นนะ ไอ้ที่ทุกข์ทุกวันนี้เพราะใจมันไม่อยู่กับปัจจุบันนะมันไปอยู่กับอดีตบ้างไปอยู่กับอนาคตบ้าง แล้วก็หลงนะ อยู่ในวังวน นะแห่งอารมณ์ เพราะพอคิดถึงอดีตก็เศร้าโศก โกรธแค้น อะไรอาวรณ์ รู้สึกผิดพอไปนึกถึงอนาคต นึกไม่เป็นนะมันก็เกิดความกังวล กระวนกระวายเกิดความกลัว ลองดูนะเวลาเรากลัวเวลาเรากังวลเวลากังวลกระวายเนี่ยก็เพราะใจมันไปนึกถึงอดีตไปนึกถึงอนาคตแล้วมันก็ออกมาไม่ได้ ออกมาไม่ได้มันหลงวน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องรู้จักหาใจให้เจอนะพาใจกลับมาบ้าน มีบ้านของใจแล้วนะ ก็คือกายคือปัจจุบันขณะ แต่ว่าใจมันกลับบ้านไม่ได้ มันหลงวนอยู่ใน เรียกว่าหลงป่าหลงทางก็ได้ ป่าอารมณ์นะ อารมณ์เศร้าโศกเสียใจโกรธ เหมือนกับเด็กหลงทางเด็กหลงป่าเนี่ยนะพ่อแม่ก็ต้องไปตามนะ ไปตามให้กลับมา ใจเราก็เหมือนกันนะมันหลง ขณะที่พูดอยู่นี้ใจบางทีเราก็หลงไปแล้วนะหลงไปในอดีตบ้างอนาคตบ้าง พาใจกลับมา พาใจกลับบ้านอะไรที่จะพาใจกลับบ้านคือสติ สตินี่เป็นตัว ที่ฉลาดนะในการตามหาใจถ้าเราฝึก สติดีๆก็จะตามหาใจได้เก่งมากเลย ใจมันหลงอยู่ในอดีตอนาคตนะ จะอยู่ใน ป่าอารมณ์ที่มัน ซับซ้อนลึกลับยังไงเนี่ย สติก็มีปัญญาหาเจอนะ แล้วก็พากลับมาสู่บ้านบ้านของใจ ฝึกสติเอาไว้นะ ฝึกสติเอาไว้นะ ไอ้สติที่เรามีอยู่เนี่ย นะในชีวิตประจำวันเนี่ยหรือก่อนที่จะมาปฏิบัติเนี่ยนะ มันเป็นสติที่งุ่มง่ามนะ ไม่ฉลาดในการหาใจ ให้เจอได้ใจก็จมอยู่ใน นะความคิดในอารมณ์ จนบางทีออกมาไม่ได้นะ ออกมาไม่ได้คือเป็นบ้า คุ้มคลั่ง บางทีก็ออกมาได้เป็นพักๆมีบางคนก็ไม่ได้บ้าตลอดไม่ได้วิกลจริตตลอดก็พอรู้ตัวบ้าง เสร็จแล้วก็หลงเข้าไป ในอารมณ์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอดีต รวมทั้งหลงอยู่ในโลกที่ปรุงแต่งขึ้นมา มโนทั้งนั้นแหละ ซึ่งปกติเราก็มโนอยู่แล้วนะเรามโนเวลาเราหลับนะก็เราเรียกว่าความฝัน แต่เราฝันยังไงยังไงเราก็ตื่นนะ ตื่นมาเราก็ออกจากความฝัน แต่คนบางคนเนี่ยเขาอยู่ใน โลกแห่งความปรุงแต่ง มันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดามันเป็นฝันร้ายด้วย ออกมาไม่ได้นะ วิธีเดียวที่เขาคิดว่าจะออกมาได้เนี่ยหรือว่าจะฝันร้ายจะหมดไปก็คือ ฆ่าตัวตายนะ ทนไม่ไหวแล้วโอ้ มัน เลวร้ายเหลือเกิน บางทีมันไม่ใช่ฝันร้ายที่เกิดจากการมโนคิดอะไรต่างๆแต่มันเป็นอารมณ์ อย่างเช่นพวกที่ ตกอยู่ใน โรคซึมเศร้าเนี่ย มันเป็นภาวะอารมณ์ที่เขา รู้สึกทรมานมาก ออกมาไม่ได้ออกมาได้นิดหน่อยแล้วก็ ถูกมันล่อร้อยเข้าไปใหม่ สุดท้ายก็เลยต้อง นะกินยาฆ่าตัวตายผูกคอตายบ้าง เพราะคิดว่านั่นแหละคือทางเดียวที่จะออกมา หรือหลุดจากภาวะนั้นได้ แต่ที่จริงไม่ต้องทำขนาดนั้นหรือไม่มันไม่ใช่วิธีที่ดีเลยนะ ถ้าเพียงแต่มีสติเนี่ยสตินี่แหละมันจะพา จิตที่มันหลงอยู่ในเขาวงกตนะอยู่ใน ป่าที่ลึกลับซับซ้อนออกมาได้ ออกมาที่ไหนออกมาอยู่กับกาย เราชวนให้คนที่มีตกอยู่ในภาวะเหล่านั้นเนี่ย นะ ให้ทำอะไรก็ได้นะที่มันเป็นการใช้กายเช่นออกกำลังกาย เวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ให้ใจอยู่กับการออกกำลังกาย นะ ให้ทำสวนทำอะไรก็ได้ก็ตามที่ใช้กาย และให้ใจเนี่ยมันอยู่กับกาย ก็คือว่า ให้ใจมันมีบ้าน ใหม่ๆใจมันก็ไม่อยากอยู่บ้านนะมัน อย่างที่ว่าคือมันเด็กใจแตกหรือไม่ก็ ถูกล่อถูกหลอก นะจากมิจฉาชีพ ที่มันมา ชักชวนอยู่หน้าบ้านนะก็หลอกทุกที หลอกทุกครั้งก็ไปทุกครั้ง นะแต่ว่า พอ มีสติแล้วเนี่ยนะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านบ่อยๆก็จะเกิดฉันทะ มีความพอใจในบ้าน พวกเราเนี่ยถ้าสร้างฉันทะคือความพอใจในการที่ ใจเนี่ยมาอยู่กับกายได้นะ ใจมันจะ มั่นคงปลอดภัยมากนะใจจะฉลาดด้วย มีฉันทะนะเวลายกมือสร้างจังหวะเวลาเดินจงกรมเวลาคลึงนิ้วเวลา พลิกมือไปพลิกมือมา สังเกตนะใหม่ๆใจมันไม่อยากจะอยู่หรอก มันไม่ชอบที่จะอยู่บ้านนะมันอยากจะออกไปเที่ยวแต่ทำไปทำไปเนี่ยเขาจะชอบ เพราะว่า อยู่แล้วเนี่ยใจมันอบอุ่นใจรู้สึกมั่นคงใจรู้สึกปลอดภัยใจรู้สึกเบาสบายสงบเย็น ตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดฉันทะขึ้น แต่ต้องทำให้เขาสู่เป็นบ้านอีกนะบ้านก็คือที่ที่เขามีอิสระที่จะออก บ้านเนี่ยคือที่ที่เรามีอิสระที่จะมา อิสระที่จะไป ได้ ถ้าหากว่าถูกบังคับให้อยู่ ตรงนั้นไม่เรียกว่าบ้านแล้ว มันจะเป็นคุกแทนถ้าเราบังคับจิตให้อยู่กับกายนะ พยายามบังคับให้จิตอยู่กับลมหายใจพยายามบังคับให้จิตอยู่กับมือด้วยการเพ่งมัน ด้วยการบังคับจิตให้อยู่กับเท้าเนี่ย บังคับจิตให้อยู่กับคำบริกรรมเนี่ย อันนี้เนี่ย จิตจะรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่บ้านแล้วอันนี้คือคุก นะคุกก็คือที่ที่ไม่มีอิสระที่จะไปที่จะมา มันสบายแค่ไหน มัน ก็เป็นแค่กรงทอง นะสำหรับนกนะ นกทุกตัวเนี่ยกรงทอง นะกรงเพชรนะมันก็ไม่มีความหมายนะ เพราะว่ามันไม่มีอิสระไม่มีเสรีภาพ มันจะไม่เรียกกรงทองว่าบ้านเด็ดขาดนะ มนุษย์เราก็เหมือนกันนะ อะไรก็ตามที่ถูกบังคับให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่บ้าน กายเนี่ยมันจะไม่ใช่บ้านของใจมันจะกลายเป็นคุกไป ต้องให้ อิสระนะกับใจที่จะออกไปแต่ถ้าเกิดว่าเขามีความสุขกับการที่อยู่กับกาย เขาก็จะกลับมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ ไม่อยากที่จะออกไป วิธีการฝึกให้มีสตินะ ที่รวดเร็วฉับไวในการพาใจเนี่ยกลับมาอยู่บ้านและพอใจในการอยู่บ้าน คืออยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย มันก็มีหลักง่ายๆนะคือว่า เวลาทำอะไรก็ทำทีละอย่าง นะทำทีละอย่าง เวลาอาบน้ำนะ ก็ อาบน้ำอย่างเดียวนะ ไม่ต้องคิดโน่นคิดนี่ เวลากินข้าวก็กินข้าวอย่างเดียว นะไม่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ไม่ต้องเปิดไลน์ ไม่ต้องเล่น Facebook หรือว่าไม่ต้องคิดงานคิดการ เวลาเดินขึ้นบันไดเวลาเดินไปหน้าปากซอยก็เดินอย่างเดียวนะ ไม่ต้องคิดอะไร ตรงนี้แหละที่จะทำให้ใจเนี่ยนะมันอยู่กับกายได้ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทุกวันนี้ปัญหาคนเราคือว่าทำหลายอย่างพร้อมกันขณะที่อาบน้ำก็ คิดนะทำเมนูอาหารแล้ววันนี้จะทำอะไรเลี้ยงลูกดีวันนี้จะทำอะไรถวายพระดี นี่เราทำสองอย่างแล้ว เวลากินข้าวก็คิดไปด้วยนะวางแผนเรื่องงานเรื่องการ เวลาทำงานแทนที่จะทำงานเฉพาะหน้า ก็คิดถึงงานชิ้นอื่นด้วย เราจะมีงาน10ชิ้นหรือว่า20ชิ้นก็ตามที่คาอยู่ เวลาทำงานอะไรก็ตามก็ทำงานแต่ชิ้นนั้นแหละ นะทำทีละอย่างทำทีละชิ้น นะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ชอบทำอะไรที่มันง่ายเราชอบทำอะไรที่มันยาก ก็เลยทำหลายอย่างพร้อมกัน เวลาทำงานก็นึกถึงลูกไปด้วย เวลาอยู่กับลูกก็นึกถึงงาน มันก็เลยไม่ได้อะไรสักอย่าง ลองฝึกดูนะ ใหม่ๆใจไม่ชอบหรอก เพราะใจมันถนัดในการที่ทำหลายๆอย่าง บางทีนะทำงานไปก็บ่นไปก็มี อันนี้ก็เรียกว่าทำหลายอย่างพร้อมกันนะทำไปบ่นไปทำไปบ่นไป บ่นใครบ่นเพื่อนบ่นเจ้านาย อันนี้ก็ถือว่าทำสองอย่างนะ แล้วเลยก็เลยเหนื่อยสองอย่างเลย เหนื่อยกายด้วยเหนื่อยใจด้วย นะแต่ถ้าทำทีละอย่างนะทำไปใจไม่บ่นนะใจก็อยู่กับงาน คนอื่นเขาจะเป็นยังไงเขาจะอู้งานหรือไม่เจ้านายก็จะไม่เป็นธรรม มาให้งานชิ้นนี้กับเราคนอื่นไม่ให้ก็เป็นเรื่องของเขา เมื่อเราต้องทำแล้วก็ ใจเราก็อยู่กับงานชิ้นนั้น ทำทีละอย่างนะ ทำไปบ่นไปเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนมากมาย ขับรถก็หงุดหงิดไปด้วย ขณะที่ขับรถเนี่ยใจมันก็ไปคิดถึงจุดหมายปลายทางข้างหน้าแล้ว นะว่าเอ้ย จะไปถึงที่ทำงานทันไหมจะไปประชุมทันหรือเปล่าตกเครื่องบินไหม จะไปส่งลูกทันเวลาไหม อันนี้เรียกว่าทำสองอย่างแล้วนะ ทำแค่ทีละอย่างพอคือขับรถก็ขับรถนะ ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดแม้กระทั่งว่า จะทอดกฐินปีหน้าที่ไหนดีนะ จะไปสร้างวัดที่ไหนดีปีหน้านะบางคนขับรถไปก็วางแผนแล้วเรื่องการทำบุญทอดกฐิน หรือว่าเรื่องการทำบุญถวายในหลวงนะ การทำบุญถวายในหลวงเนี่ยดีนะหรือว่าจะทอดกฐินก็ดี แต่ว่า ควรจะคิดเมื่อเรามีเวลาที่จะคิด ถ้าจะคิดก็ให้นั่งคิดนะ คิดด้วยใจเต็มร้อยเลย แล้วก็ไม่วอกแวก ไม่ใช่คิดเรื่องทอดกฐินเรื่องทำบุญเดี๋ยวเผลอนะแวบไปคิดเรื่องการเรียนของลูก อันนี้ก็เรียกว่า <laughs> ทำสองอย่างเหมือนกันนะแทนที่จะคิดเรื่องเดียวคิดหลายเรื่องพร้อมกันเลย นะหลายคนก็เป็นอย่างเงี้ยคือมันคิดจับจดนะหรือบางทีก็เรียกว่าคิดเรี่ยราดนะ แต่ขณะที่ขับรถนี่ก็จะคิดเรื่องอะไรก็ไม่ควรนะลองฝึกดูนะ ขับรถเนี่ยก็ขับรถอย่างเดียวนะ อาจจะเปิดเทปธรรมะฟังบ้างก็เพื่อเตือนสติ ให้ใจก็มาอยู่กับปัจจุบันแต่ไม่ใช่ไปฟังเทปธรรมะ ขณะขับรถนะฟังด้วยใจที่จดจ่อนี่มันก็ไม่ได้นะ แม้แต่เวลาฟังธรรมนี่ก็ฟังธรรมอย่างเดียวนะ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องงานเรื่องการอย่าเพิ่งไปคิด โน่นคิดนี่นะ เวลาฟังก็ ฟังอย่างเดียว แม้แต่ จะไปรู้กาย ขณะฟังไปด้วยมันก็ยังไม่ถูกนะ บางคนก็ฟังไปด้วย เจริญสติไปด้วย ด้วยการรู้กายที่ มือที่เคลื่อนไหว ทำสองอย่างเนี่ยอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยถ้าฟังก็ฟังนะด้วยใจเต็มร้อยนะ ตามคำบรรยายไปสะดุดตรงไหนก็จะไปติดตรงนั้น เพราะคำพูด บางประโยคที่เราสะดุดเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เป็นอดีตไปแล้ว นะเราก็มีสติอยู่การฟังคืออยู่กับปัจจุบัน ตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็เก็บเอาไว้ก่อนนะระหว่างที่เราฟังเราก็มีสติการฟัง ไอ้การรู้กายนี่ก็ เป็นเรื่องที่เป็นรอง แต่ถ้าจะเจริญสติก็เจริญสติไปการฟังก็เป็นเรื่องที่หลัง นะระหว่างที่เราเจริญสติยกมือ คำพูดคำบรรยายก็สักแต่ว่าฟังผ่านๆไป นะไม่ใช่ฟังไปด้วย เจริญสติรู้กายไปด้วย อันนี้ก็บางทีก็สับสนนะ ให้หลักง่ายๆเนี่ยนะสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ๆคือทำทีละอย่าง ก็เหมือนกับเวลากินข้าวนะเราก็กินข้าวทีละคำ เวลาเดินเราก็เดินทีละก้าวนะ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง มันเป็นหลักง่ายๆนะที่เอามาใช้ ถ้าทำเป็นนิสัยนี่นะ สติเราก็จะ เจริญสติเราก็จะ ไวไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะ สุขภาพที่ย่ำแย่นะก็เพราะเนี่ยทำหลายอย่างพร้อมกันเวลากินข้าวใจก็นึกไปด้วย นะพอนึกถึงเรื่องงานเรื่องการนะ นึกถึงว่าต้องมีประชุมนะผมก็จะรีบกินและรีบเคี้ยว พอรีบกินรีบเคี้ยวนะ ไปนานๆนะทำงี้เป็นนิสัยนะ ร่างกายก็แย่นะ จะมีโรคบางอย่างที่รักษาก็ไม่หาย มีคนหนึ่งเนี่ยแกชอบเคี้ยวข้าวเร็วมากเลย มื้อหนึ่งกินไม่ถึง5 นาทีก็เลิกแล้วเพราะว่า มีงานเยอะนะเวลาที่กินข้าวก็คิดถึงเรื่องงาน เป็นผู้หญิงเก่งธุรกิจกิจการดูแลเยอะ ตอนหลังนี่ สุขภาพก็แย่ งานการก็ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่มีปัญหากับลูกน้องมีปัญหากับลูกชาย ตอนหลังก็ ลองทดลองนะ เคี้ยวข้าวช้าๆเคี้ยวข้าวให้ช้าลง เวลาเคี้ยวข้าวนี่กินข้าวใจมันก็นึกถึงงานมันก็จะเผลอกินเร็วๆเคี้ยวเร็วๆแต่พอบังคับใจว่าต้องเคี้ยวข้าวช้าๆนะ ใจมาอยู่มีสมาธิอยู่การเคี้ยว มันก็วางเรื่องงานเรื่องการไปได้ ใส่ใจกับคนที่กินข้าวด้วย อยู่ในร่วมโต๊ะด้วยเช่นลูกชาย เริ่ม โอภาปาศัยกับลูกชาย ในการเคี้ยวข้าวช้าลงปรากฏว่าไอ้โรคหายใจไม่เต็มท้อง หรือว่าโรคปวดท้องก็หายไป แต่ก่อนกินยาเป็น10 ปีก็ไม่หายแต่พอเคี้ยวข้าวช้าลง ขณะที่กินข้าวก็นึกถึงการกินข้าวอย่างเดียว นะทำทีละอย่าง กินข้าวก็กินข้าวนะเรื่องงานเรื่องการ มีมากแค่ไหนวางเอาไว้ก่อน ก็ปรากฏว่า แม้จะใช้เวลากินข้าวนานขึ้นนะแต่สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ จิตใจก็เป็นสุขมากขึ้นมีสติมากขึ้นใช้อารมณ์น้อยลง ก็เลยโวยวายใส่ลูกน้องนะ แต่ก่อนทำบ่อยๆตอนหลังก็ทำน้อยลง ความสัมพันธ์กับลูกน้องก็ดีขึ้นกระจายงานให้ลูกน้องทำตัวเองก็มีเวลาว่างมากขึ้นมีเวลาว่างมากขึ้นก็ สามารถพาพ่อแม่สามารถไปเยี่ยมพ่อแม่ได้ พาพ่อแม่ไปเที่ยว อะไรก็ดีขึ้นมาหลายอย่างนะเริ่มต้นจากการที่ เวลากินข้าวก็กินอย่างเดียวนะไม่ต้องนึกอย่างอื่น แล้วพอวิธีที่บังคับให้กินข้าวอย่างเดียวคือว่าเคี้ยวข้าวให้ช้าลง พอเคี้ยวข้าวให้ช้าลงเนี่ยใจมันก็อยู่กับการกินมากขึ้นให้ทำทีละอย่างนี่มันมีอานิสงส์มากนะลองให้เป็นกิจวัตรเป็นนิสัย แล้วจะพบว่ามันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงดีๆหลายๆอย่างตามมา ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะเช้านี้